ปั๊มเป็นอะไรเนาะทำไมดูดน้ำไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะครับน้ำไม่แรงด้วยนะครับ สวัสดีครับโชคดีมีช่างนะครับวันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของปั๊มชนเครื่องเบนซินนะครับตัวนี้เป็นปั๊ม2นิ้วนะครับอาการคือดูดน้ำไม่ขึ้นแล้วก็ เวลาดูดก็คือส่งไม่แรงนะครับอาการเบื้องต้นเราเช็คดูแล้วนะครับเหมือนแบบพวกซีลตรงนี้ครับมันขาดนะครับประเก็นซีลยางตรงนี้นะครับที่อยู่ระหว่างข้อต่อต่างๆครับเห็นไหมมันขาดนะครับมันเป็นยางมันเปื่อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนก่อนนะครับตัวนี้เป็นของปั๊ม2นิ้วเนาะ2นิ้วก็จะมี3นิ้ว4นิ้วนะครับมันจะมีลักษณะขนาดไม่เท่ากันนะครับมันแล้วแต่รูน็อตเนาะ2นิ้วก็จะเล็กกว่า3นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูแล้วเราก็ประกบเข้าไปไขน็อตนะครับตัวนี้เราก็จะเริ่มแล้วก็จะดูว่า เราก็จะไปทดลองดูว่าอ๋อน้ำมันจะแรงไหมมันจะดูดไหมนะครับเพราะบางทีมันอาจจะเป็นที่ตรงนี้ที่มันรั่วแล้วก็อากาศเข้าไปได้ทำให้ อัตราการดูดน้ำอ่ะมันไม่ได้ดูดทางเดียวนะครับมันเข้าทางนี้ด้วยนะอย่างจากที่เราลองเปลี่ยนดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองติดเครื่องกันดูนะครับ นี่ครับลองดูแล้วครับไม่ดูดครับดูดก็คือดูดไม่แรงนะครับก็ดีขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงแต่ว่ามันไม่ถึงกับว่าแรงแล้วก็มันไม่ดูดนะครับเวลาเรามือไปอุ่นแล้วมันก็จะแบบว่าดูดไม่ดีครับก็จะแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คืออันนี้เราต้องทำการเปลี่ยนนะครับก็คือลักษณะก็คือตัวนี้ก็จะรั่วด้วยนะครับเห็นไหมเขาปะมานะครับตัวนี้เหมือนเอายาแนวมาอัดนะครับอัดเข้าไปแล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็แกะมาข้างในแล้วก็นี่ด้วยครับเห็นไหมตรงเนี้ย มันรูมันเสียไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้การดูดไม่เสมอนะครับการอัดเข้าไปนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วนะครับมันเป็นสนิมนะครับเราจะทำการขัดแกนมันนะครับ ตรงเนี้ยแกนแล้วขัดออกนะครับเป็นสนิม การถอดถ้ามันเป็นสนิมมันค่อนข้างยากครับยังไงใบพัดมีโอกาสแตกสูงนะครับเกือบทุกตัวนะครับถ้าเกิดว่า ตัวนี้มีปัญหามานะครับ ในส่วนของใบพัดตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าจะมาเปลี่ยนแค่ใบพัดนะครับเราจะเปลี่ยนซีลนะครับซีลที่อยู่ข้างในที่ต้องถอดใบพัดออกเราจะแจ้งไว้เลยนะครับว่าโอกาสที่แบบใบพัดตรงเนี้ยจะแตกค่อนข้างสูงมากเลยนะครับเพราะว่ามันสวมเข้าไปแล้วก็มันเจอน้ำตลอดนะครับความเป็นสนิมอะไรเงี้ยมันก็จะจับทำให้แน่นนะครับเวลาถอดนี่ค่อนข้างเป็นงานที่แบบว่าใช้ได้เลยนะครับบางทีนะครับตัวนี้ก็กว่าจะออกก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็แตกเสียหายไปครับแต่ว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะช่วงนี้เขาจะเปลี่ยนตัวใหม่อยู่แล้วนะครับตัวนี้ ในส่วนของขั้นตอนการประกอบใหม่นะครับผมจะทำการเอาจระบีชโลมไว้ให้หนาเลยนะครับก็เพราะว่าเวลาสวมเข้าไปอ่ะ อย่างน้อยก็คือมันก็ยังจะช่วยไม่ให้สนิมจับได้ง่ายๆนะครับเวลาเราใช้เวลาเราขั้นตอนการถอดครั้งต่อไปมันก็อาจจะแบบว่าถอดได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของตัวนี้ก็คือการป้องกันเบื้องต้นนะครับที่เราจะป้องกันให้ลูกค้าไปนะครับไม่ว่าเขาจะมาถอดกับเราเขาไปถอดเองหรือไปซ่อมที่อื่นนะครับมันก็จะได้ช่วยในการแบบว่าไม่ต้องเสียหายอะไรเยอะแยะนะครับบางทีก็เปลี่ยนแค่ซีลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถอดใบพัดออกได้ง่ายๆนะครับก็ลองดูนะครับในส่วนของตัวนี้ก็อาจจะช่วยได้เล็กน้อยนะครับอาจจะช่วยไม่ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็พวกนี้มันก็อยู่กับน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับเวลาสูบน้ำถ้าเกิดถ้าไม่เสียก็คือก็ไม่มีการเปลี่ยนกันนะครับก็คือว่าจะถอดทีนึงก็คือสนิมจับแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ ประกอบเข้าไปนะครับ เป็นหน้าแปลนชุดในนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตยึด4ตัวนะครับ ไว้ยึดกับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็4ตัวก็ยึดเข้าไปเลยนะครับ ตัวน็อตพวกเนี้ยตรงหัวน็อตมันจะมีซีลกันรั่วอยู่นะครับ ก็สังเกตดีๆนะครับ จะเป็นโอลิงกลมๆนะครับ เป็นยางบ้างเป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็คือกันไม่ให้มันรั่วนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นการใส่ไอตัวลิ่มนะครับเป็นลิ่มสั้นๆนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปประกอบกับไอตัวชุดตัวนี้นะครับ ก็คือใส่ดีๆนะครับ ถ้าใส่ไม่ดีนี่โอกาสที่แบบว่า มันจะแตกได้นะครับไอตัวเซรามิกตัวนี้นะครับสีขาวๆนะครับ เราต้องวางลิ่มไว้ดีๆนะครับ ก็คือวางไว้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทาจาระบีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าวางไม่ดีอ่ะเดี๋ยวพอลิ่มมันไปกระแทกกับไอตัวเซรามิกสีขาวมันก็จะแตกเสียหายได้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ ตามร่องลิ่มเลยครับ แล้วก็ไขน็อตบังคับเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ไขเข้าไปนะครับ ก็จะตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์10นะครับ เกลียวละเอียดเนาะ เกลียว 0.1 นะครับไขเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ลองขยับดูว่ามันฝืดหรือเปล่ามันติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ติดขัดสามารถหมุนได้ตลอดเวลาไม่เสียดสีกับไอตัวข้างหลังนี่ก็โอเคครับ เราก็ประกบฝาหน้าเข้าไปเลยครับ ในส่วนของการประกอบฝาหน้าก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ มันจะมีร่องล็อกอยู่นะครับ เนี่ยครับล็อกแล้วก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปก็ยึดน็อต4ตัวนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เนี่ยครับยึดน็อตก็ประกบไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการประกอบเนาะมันจะยากตอนถอดออกนี่แหละครับนี่ก็ไขน็อตเข้าไปนะครับ นี่ เป็นน็อตเบอร์ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์14มันครับไม่แน่ใจ13หรือ14นี่แหละครับ ตัวนี้ไขน็อตเข้าไปเนาะ โอเคครับผม ก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นออกแท่นมาเพื่อที่จะรองรับนะครับ ตัวนี้เขาสร้างแท่นขึ้นมาเองว่ามันอาจจะแบบกระแทกนะครับ อาจจะทำให้แตกได้ตัวนี้ผมก็หาพวกยางในรถยนต์อะไรพวกนี้ครับ ลองให้ลูกค้าไปนะครับ เพราะว่าเวลาใช้เครื่องมันก็ต้องสะเทือนอยู่แล้ว พอสะเทือนมันก็อาจจะแตกกับตัวมีเนียมปั๊มได้นะครับ เราก็ลองเข้าไปนะครับโดยส่วนของขั้นตอนก่อนการทดลองนะครับ ปั๊มพวกนี้ครับจะเป็นปั๊มที่แบบเราต้องกรอกน้ำนะครับ ถ้าเกิดเราไม่กรอกเราติดเครื่องเลยโอกาสที่ซีลอะไรพวกนี้มันไหม้มันจะเป็นไปได้สูงนะครับ พวกซีลยางอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราติดเครื่องเล่นเลย ใส่ไอ้พวก น้ำเข้าไปนะครับ ไม่ได้กรอกน้ำเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คือจะทำให้ซีลไหม้ได้นะครับ ก็คือต้องกรอกก่อนนะครับกรอกน้ำเข้าไปก่อนนะครับกรอกให้เต็มเลยครับ ก็คือให้ไหลมาตรงนี้แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องลองกันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะดูดหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนการทดลองก็ไม่จำเป็นต้องต่อสายอะไรครับ เอามืออุดเอานะครับ ปิดทางเข้าครับ ก็คือถ้าดูดมือดูดแบบรุนแรงเข้าไปนะครับ ก็คือแสดงว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ แต่เราเร่งเครื่องแล้วก็ มันดูดมือเราแล้วก็เครื่องแบบเสียงเครื่องหนักๆครับ นั่นแหละก็คือว่าปั๊มตัวนี้ โอกาสแบบว่าจะเสียหายหรือว่าดูดน้ำไม่ขึ้นนี่ไม่มีแน่นอนครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้ก็คือยังไงก็ขึ้นนะครับ ถ้าเราทดลองแล้วมันออกมาในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราไปต่อแล้วยังไม่ขึ้นตรงนั้นแล้วเราต้องไปไล่ดูสายดูข้อต่ออะไรต่างๆ ว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ ในส่วนของตัวนี้ ปั๊มตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวก็ส่งกลับให้ลูกค้าได้ครับหลังจากที่เราทดลองอะไรเรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้มั่นใจนะครับ ว่ายังไงน้ำก็ขึ้นนะครับ ถ้าสายต่อไม่รั่วนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม2นิ้วนะครับ ก็จะมี 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ โอเค ในส่วนของอะไหล่ที่เราเปลี่ยนออกมาแล้วที่มันเสียหายเราก็ส่งกลับให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้เอาไปขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนของวันนี้สวัสดีครับ